ตอนนี้เราก็ ไป เอาปลาดำหาปลาที่ แม่น้ำนะ
ใช่
<laughs>
ก็นั่นแหละ นี่ก็เป็นคลิปแรกของพวกเรา ก็อาจจะยังพูดติดๆขัดๆก็ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ไปลุยกันดีกว่า
ไปด้วยกันเดี๋ยว
ว่าเราจะเป็นยังไง
ดูเส้นทางไว้นะครับ อาจจะแบบทุลักทุลังหน่อย เจอกัน นะครับตอนนี้เราก็ มาถึง ครึ่งทางแล้วนะครับ วิวนะครับอ๋อ ไปเดี๋ยวเจอกันครับผม
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ปากทางแล้วครับเนี่ย
ครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินลงเหวไปข้างล่างนะครับ
สองคนมันเดทริปนี้
ฮ่า
เราและนาย
มา
<laughs> โอเคไปลุยกัน
เจอกันครับ ไปรุ่นรอดูปลาตัวใหญ่ได้เลยนี่ขิงไว้ก่อน
โคตรใหญ่เท่านิ้วก้อยเนี่ยครับ <laughs> ให้แบบ
คนจริงๆเรามีเพื่อนอีกสองคนนะที่
ใช่
ป๋องนะครับทุกคนก็น่าจะเคยรู้จัก กับซังนะครับ พวกเราก็เหล่าจานทุกคนนะครับเหล่าจาน
วันนี้ก็คลิปแรกก็เปิดด้วย2จานก่อนแล้วกัน
นั่นแหละครับ
เพื่อนอีก2คนติดงานนะครับ
ติดงานมาไม่ได้
อาจจะได้เจอในคลิปต่อๆไปนะครับ
เดี๋ยว โอ้ทุกคน <laughs> เขาสั่น
โอเค
บอกได้เลยว่าเขาสั่น ทางเดินทุกคน
นะ
โอ้ เป็นยังไงบ้างเขาสั่นไหม
อันนี้คือเพิ่งจะ <laughs> ต้นทางนะ <laughs> โอ้โหยังไม่ถึงครึ่งทางเลย เข่าสั่นแล้ว
เขาสั่น ทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่ามันน่าจะมีคนที่มาก่อนเราสัก สองตี เรียกตีได้ไหมเขาน่าจะรู้จัก น่าจะมีสักสองกลุ่ม ที่เขามาก่อนเรานะรถจอดข้างบน แต่เขาน่าจะมานอนได้คืนสองคืนแล้วนะ เราเพิ่งมาวันแรก
ยังไม่ถึงไหนเลย จะตายแล้ว บอกแล้วว่าผมก็ เพิ่งมาเข้าป่าในรอบ เกือบปีนะครับเนี่ยโอ้โห เพิ่งจะมารวมตัวกับเพื่อนๆนะครับ ก็เลย นี่ก็อาจจะเป็น ช่องหนึ่งที่ เพื่อนๆเราได้มาเจอกันแล้วก็ มาทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นความทรงจำ ในวัยแก่
เอาแล้วไงวะ แม่งกูจำทางไม่ค่อยได้ด้วย
ฮะ เอาไงดีเนี่ยเอามึงเคยมาไม่ใช่เหรอ
มันเป็นทางแบบนี้นะ แต่ว่า น่าจะตรงไปนะทุกคน
หายแล้ว
น่าจะตรงไป
ตอนนี้นะครับ ในพลานก็ จะพาเราหลงซะแล้วนะครับทุกคน เอากูเชื่อมึงไป
ไม่ทุกคนเราได้ยินเสียงแม่น้ำอยู่ข้างล่างอยู่ไม่ต้องกลัว <laughs> ถ้าหลงก็ เดินกลับมาที่เดิม
โอ้โห
โหทางนี่ต้นไม้ล้มนะ
ไปไงวะเนี่ย โอ้โห พ้นบอกว่าวะ
ไม่พ้นว่ะมาเดี๋ยวช่วยอ่ะพ้นละอ่ะโอเค
โอ้ วิดพื้นอะ วิดพื้นท่าเตรียม โอ้ย
ต้นไม้ล้มโอ้โห
สุดยอด มา อะไรเพื่อน
ไม่รู้ว่าลูกอะไรอ่ะ เก็บดู
ห้ามกินมั่วด้วย
ลูกอะไรไม่รู้แล้วก็อีกลูกนึง
ผลไม้ป่า แต่น่าจะกินไม่ได้
น่าจะกินไม่ได้
ชำแหละ ป่ะ โอ้โหดูทาง ในเวลาลำบากอีกแล้ว
ทางนี่ยังทรหดครับพี่น้อง เดินมาได้
บอกเลย ถึงกับคานนะ โอเค ไปกันต่อ ทางโคตรโหด โอ้
ใครไม่มีสาหัสนะทุกคน
โอ้ โห
เขาใช้ให้ได้
นี่คือวิธีการลงเขาแบบโคตรเซียน ป่ะ Let's go.
การเอาตัวรอด โอ้ เกือบ ไปไม่รอด
นะครับทุกคน โอ้โห ไม้โคตรใจ ทางลำทดจิบหาย
ทางนี่โห
เส้นทางที่แสนยาวไกล
โคตร ทรหดอะ ส่งตัวระดับเทพ
ทางนี้อย่างลำบากนะ เพื่อนผมจะเข้ามาไง กระเป๋า
เอาอีกแล้ว ยังไม่มีสักทางที่มันไม่มุดเลยได้ไหม มุดอย่างเดียวเลย
หมด ทางแห่งทรหด เขานิสัน แล้วก็ เหนื่อยนะโคตรเหนื่อยเลย ไกลเราเดินมาไกลประมาณกี่นาทีแล้ววะ ประมาณกี่นาทีแล้ววะ
ตอนที่เหรอ เป็นชั่วโมงแล้วมั้ง
เราน่าจะเดินทางมาประมาณชั่วโมงนึงแล้วนะคน แต่ก็ยังไม่ถึงทางลงนะลงไปในแม่น้ำนะเราอยู่บนเขาอยู่
ใช่เลย โคตรเหนื่อย
เราพักกันนะ มากินดิ
โอ้ยเชี่ย ต้องเผื่อไปให้ถึงที่หมายแล้วเนี่ย โอ้โห
น่าจะถึงอยู่แหละ
เกือบหมด หลังจากนั้น พวกเราก็ ตัวแจกก็ โอเคปะดูกันต่อดีกว่า
กูยกให้มือ
โคตรหนักอะ โอเค ไป
เข้า
โอเค ตอนนี้เพื่อนตกเหวแล้ว โอ้โห มึงติดตรงนั้นอ่ะ กระเป๋ามึงอ่ะ
เขา
เป็นไงบ้าง
ทุกคน ผมตีลังกามันครับตรงนี้
ที่มึงลงท่าไหนวะ
กูลงถอยหลังเนี่ยแหละ
ฮะ
กูลงถอยหลังเนี่ยแหละ
ลื่นตรงนี้เหรอ
ตรงนั้นมันเป็นเนินต่ำนิดนึงไง แล้วกูเหยียบไม่ถึงไม่โดนแล้วก็มันแรงกูก็เลยปล่อยนิดนึงกูก็เลยจะจับอีก ที่ไหนได้ แรงแรงปุ๊บนี่ทิ้งตัว น้ำหนักลงนี่จับไม่ได้แล้ว
สุดยอด
เดี๋ยวระวังโดนไถ่หลังนะ
ไม่ได้แดงกูหรอก อ๋อเฮียกูสไลด์ก็ได้อะ
อ่ะกูไม่ไหวละ
เป็นไงบ้างครับสัมภาษณ์หน่อยได้เล่นสไลเดอร์
ล้มโดนหัวเข่าทุกคน ตีลังกากันหลังนะ กระเป๋ากล้องนี่ ไป
โอ้โหเรามาถึงลำธารแล้ว โอ้โห ถึงจนได้ โอ้เชิด ทุกคน
มันต้องเคยมานะถ้าไม่มาไม่รู้
นั่นแหละครับ
เอ้ย
เอาไงดีเนี่ย
ลงฝั่งนี้ก็ได้ เมื่อกี้กูล้มเลยนะ
เชี่ย
โคตรสูงทุกคน
โคตรเสียนะครับ เสียนเกินว่ะ มันไม่ได้ช็อตล้มเลย
ผมเมื่อกี้ล้มนะทุกคน โคตรเหนื่อยเหงื่อออกโอ้ย ไปกันเลยทุกคน
โอเค
ไม่ทัน
ตอนนี้ พวกเราก็ลงมาถึง
มาน้ำแล้วนะครับ
ลำธารเรียบร้อย ในโอ้โห สดชื่นเลยทีเดียว
ทุกคนจริงเราอย่าเอาตรงนี้แล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปพักข้างล่างแล้วก็ เราค่อยดันขึ้นมา
ใช่เลยครับ ตอนนี้ก็พวกเราก็ เดินหาทำเลกัน โอ้ โห ถึงเวลาต้องเหยียบน้ำแล้วใช่ไหม โอ้โหเย็นสบาย
เองก็ต้องเปลี่ยนแล้ว ฝั่งนี้น่าเป็นทางเดินอ่ะ
เออ
ฝั่งนี้มันน่าจะไม่ค่อยเดินแล้ว
อยู่ฝั่งไหนดี
ข้ามตรงนี้ได้ไหม
ฮะ
ข้ามตรงนี้ได้ไหม ได้เนาะ
จะข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหม
ได้
จัดไป นี่ครับโอ้โห ฐานของเรา สุดยอด ไป โอ้เชิด
แล้วก็ จะข้ามตรงนี้ไปนะ น่าจะไปได้เพราะตรงนี้มันน้ำลึก
ใช่เลย
เลย
จะข้ามตรงไหนดี นี่ไงสายตามหินพวกนี้ สายไปนู่นแล้วก็ อ้อมไปนู่นก็ได้
เป็นนู่นละ
<laughs> โคตร สุดนะครับ <laughs> ดูนะครับเราจะไปพักกันฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงแคมป์ของเราแล้วโอ้โห ข้างหลังนู้นก็เป็นน้ำตก โคตรไกลเป็นไงบ้าง
ครับ
สัมภาษณ์หน่อยดิ เมื่อกี้ไปหาอะไร
โอ้ พอแบงค์ตกแล้วน้ำมันเข้านะเมื่อกี้ทุกคน เทแล้วน้ำไหลออกมาไปเลย ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่ายังไม่เปิดนะ
นั่นนะครับ ทางนี่ adventure เกิน นี่ เมื่อกี้เราข้ามมาจากฝั่งนู้นมา
ทุกคนตอนนี้เราก็ ทำข้าวไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปดำปลาแล้วเดี๋ยวกลับมาไม่มีข้าวกินเดี๋ยวหิว กลับมานี่ขี้เกียจแน่นอนครับ นี่ครับข้าว ของเรา แล้วนี่ท่านกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังทำ เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ที่ตักข้าวอะ ไอ้นั่นอะข้าวอะไรนะ ไม่ใช่
<laughs> เขาเรียกว่า ช้อน
ช้อนตักข้าวเนี่ยแหละครับ <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ทัพพีก็ได้
ทัพพีนั่นแหละ
แต่ว่ามันเป็นทัพพีตักข้าวเฉยๆไงไม่ใช่ ทัพพีที่แบบ อันเนี้ย
โอเค แล้วก็ เราก็นั่งรอให้ข้าวมันเดือดก่อน เดี๋ยวจะผูกเปตรงนี้นะครับ ตรงนี้มาตรงนี้ แล้วผมก็อยู่ตรงนี้มาตรงนี้ แล้วก็นอนชมวิวข้างล่างสวยๆนะครับ
โอเคครับตอนนี้ ข้าวก็เริ่มได้แล้ว เนี่ยถ้า เราใส่ข้าวเยอะเกินไปนะมันก็จะ เกิดอาการแบบนี้ พอถ้าน้ำมันแห้งปุ๊บอะ ข้าวมันก็จะอันนี้ไงเป็นหมูบดลี
เออ
โอ เค โอ้ยตรงนี้ก่อน โอ้โห สงสัยวันนี้เราคงจะได้กินข้าวต้มกันนะครับ โมแดโม <laughs> ไป กินข้าวต้มกันดีกว่าพวกเรา จะเทไง มือนี่เขาสิมา เฮ็ดข้าวต้มกัน ร้อนก็ร้อน จริงๆน้ำในนี้เราก็กินได้นะครับเขาเรียกว่าซาวเบาซาวข้าวครับ โอ้โห
เราไปข้าวต้มเลยนะครับ
น้ำไม่ออกแล้วโอ้โห
อันนี้มันจะเละใช่ปะ
ฮะ
แบบนี้มันจะเละใช่ปะ เละไหมไม่เละมั้ง
ไม่เละ ไม่เละเท่าไหร่ แต่ก็
เละอยู่
ดีอยู่ หลังจากนั้น เราก็ วิชาหุงข้าวนี้นะครับผมก็ได้มาจากจานป๋อง จานป๋องผู้เซียนหุงข้าว แต่วันนี้เสียดายที่เขาไม่ได้มาด้วย ก็เลย อด ได้อยู่ในเฟรมกับพวกเรา
รอบหน้านี่จานปองกับจานซังนี่น่าจะมานะครับ ตอนนี้เหลือ ผมกับ จอนครับ จอนจัด อ่ะทุกคน
เอาต้มมา
ตอนนี้เราก็มาผูกเปก่อน แล้วเราก็จะผูกเปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไปตรงนี้นะครับ
เซ้งก็นอนตรงนี้นะครับ ส่วนผมก็น่าจะเสานี้กับ เสานี้ครับหัวชนกัน ก็ประมาณนี้ <laughs> หลอน โอ้โหสบาย สวยงาม โอเคตอนนี้ก็ หมุนเข้าเป็นที่เรียบร้อย นี่ มาดูผลงานข้าวครับว่าจะได้กินข้าวต้มหรือว่า ข้าวสวย นี่โอ้โห รอดนะครับ เราได้กินข้าวสวยนะครับนี่ ชิมสักหน่อยแล้วโอ้โห ร้อนๆเลย กินข้าวยังอร่อยอะครับทุกคน อยู่ในป่า <laughs> ไม่พอคงต้องขอเบิ้ล อีกสักทีหนึ่ง
ไปกินก่อนไหม
โคตรอร่อยอะ
กินก่อนไหม
สนใจป่ะ
เห็นไหม
ข้าวเปล่ายังอร่อยครับบอกเลย <laughs>
อร่อยนะ
ก่อนที่เราจะไป ยิงปลาคืนนี้
เราต้องเติมพลังก่อน
ใช่เลย ไหนอาหารของเรา นี่เลย โอ้โห ยำปลากระป๋องครับฝีมือของ จานเซ็ง บอกเลยว่าโคตรอร่อย เป็นไงบ้าง
เอาละครับแน่นอนมากินข้าวกันครับ
โอเค ไม่ไปถึงข้างหลังนู่นนะอะไรวะ
กางเกงครับ
<laughs> โอเค คาเมซา ซาบีบี
นี่นะฮะ
โคตรอร่อย เบลอ <laughs>
อร่อยมากทุกคน มาเที่ยวป่าอย่างนี้นี่ คุณจะเหนื่อยแน่นอนเพราะว่าเดินป่า พอเหนื่อยปุ๊บกินข้าวโคตรอร่อย
ใช่เลยครับ มันตู้ขาดแล้วเหรอวะ โอ้โห
โอ้เท้าขาด
โคตรกาก อันนี้ยังไม่ได้ทันได้ไปไหนเลยเนี่ยโอ้โห รองเท้าขาดซะแล้ว โคตรกากเลย ช่างแม่ง โอเคกินข้าวดีกว่า นี่ ปลากระป๋อง บอกเลยว่าโคตรอร่อย